เออสวัสดีทุกคนครับ ผม Blueand Rin นะครับ คือเราเพิ่งเลิกเรียนรอดอครับ แล้วเราจะมาจะกลับบ้าน เรายืนรอแท็กซี่ตั้งแต่ ห้าโมงสิบนาที ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบแล้วก็ยังไม่มีแท็กซี่มาเลยนะครับ ซึ่งสาเหตุก็มีอยู่ว่า ไอปีหนึ่งแม่งเร็วครับ ผมยืนรออยู่แม่งก็ขึ้นไปดักหน้ากันหมดทุกคนเลย
เราอีก
เออนั่นแหละหิว หิวมาก ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย เออเรา เราก็คอยต่อไป อืม
ไอ้สัตว์แล้วให้กูยิงยังไงกูไม่รู้
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาวะ
ไอ้ตัวที่กงกูวงไว้มึงอย่าพิมพ์นะไอ้สัตว์กดพอกดหาพอไอ้เหี้ย
อืม ไม่มีอะไรถ่ายไว้ถ่ายเล่นๆ พวกมึงมานั่งทำอะไรตรงนี้นะ
ง่ายกว่าบอส ไม่เอา